ฉันเป็นคนหัวใจไม่เกี่ยง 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 ขอเพียงเคียงข้างไป ดุสิตบุรี
แล้วก็ปิดโมดูลกันเมื่อวานนี้นะจ๊ะ รายนามผู้ร่วมบุญโครงการสร้างหลังคามหารัตนวิหารคต พระภาวนาสุดหลวงพ่อธรรมชโยทำเพิ่มกันอีก58ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
พระราชภาวนาสุบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีทำเพิ่มกันอีก58ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
พระราชภาวนาสุบูชาธรรมคุณยาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ทำเพิ่มกันอีก58ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
หลวงพ่อธรรมบรรลุใจไม่เกี่ยงเคียงข้างไม่ดุสิตบุรีวงศ์บนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ กัลยาณมิตรอนันต์สวโภคินมนชัยสมชายวิชัยเบญจรงคกุล และครอบครัวดร.ประกอบวรรณาจิรกิติ ทำเพิ่มอีก63ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
คุณพ่อสกลกวิศสองวัชรศรีรอดและพี่น้องพร้อมคณะญาติมิตรทำเพิ่มขึ้นอีก63ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
พระปลาพุทธพุทธิปโลกวิทย์ท่านพลเอกอธิปสันกำลังเอกทำเพิ่มขึ้นอีก63ตารางเมตรรวมเป็น15โมดูล
สาธุ
หลวงพ่อธรรมวัดพระธรรมกายบาวาเรียประเทศเยอรมนี1โมดูล67ตารางเมตร
สาธุ
พระประจนเถระธรรมโมและลูกพระธรรมวัดพุทธาบวกประเทศฝรั่งเศส ทำเพิ่มกันอีก1โมดูลรวมเป็น1โมดูล67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรระวิวันตาบตะวัดไทยนางโนบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3 1โมดูล
สาธุ
หลวงพ่อธรรมวัดพุทธเดนมาร์กประเทศเดนมาร์ก1โมดูล
สาธุ
กัลยาณมิตรพรพิพัฒน์จิ้นโยพรสิทธิ์ดุสิตอาทิตย์ภคพรกัญญารัตน์ และร้านคุณนายไหมไทย ร้านคุณนายไหมไทยและคณะทำเพิ่มขึ้นอีก263ตารางเมตรรวมเป็น1โมดูล
สาธุ
หลวงพ่อธรรมวัดพนานิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา227ตารางเมตร
สาธุ
หลวงพ่อธรรมวัดภาวนาไทเปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3 200ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรนวนิตวรานากิติกันดาอินทรามสาริกานรีโรจนเสนา150ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรจันทร์เป็นสุรสรวัดภาวนาโอซาก้าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3 114ตารางเมตร
สาธุ
พระมหาสมชายธนวุฒโธกัลยาณมิตรไพลดาเอโนโมโตะ67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรวราพรเคลูกธรรมวัดภาวนาชิคาโกสหรัฐอเมริกา67ตารางเมตร
สา ธุ
กวิศิริพรอินทรศรลูกธรรมวัดพุทธแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี67ตารางเมตร
สาธุ
กวิรัชดาซีเซลูกธรรมวัด พุทธแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนี67ตารางเมตร
สาธุ
กวิบุษราคำดาราสาริกบุตร67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรปาริชาติสมมาวัดภาวนาโอซาก้าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3 67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรวันนี้เขมพาตพันธ์วัดภาวนาโอซาก้า บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ทั้ง3 67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรกิษณามลีผานัตการนดคิดเช่นกลุ่มมณีจักรวาล67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรนุจรีศรีดาวเดือนลูกประธรรมอสุสาบูชาธรรมประธรรม67ตารางเมตร
สาธุ
กัลยาณมิตรกิจนาแนวบรรทัดลูกประธรรมอสุสาบูชาธรรมประธรรม67ตารางเมตร
สาธุ
รายนามนี่เราเริ่มกันตั้งแต่วันที่1มกราคมเลยนะจ๊ะ ผู้ร่วมบุญสร้างพระธรรมกายประดิษฐานณวัดต่างๆทั่วประเทศศรีลังกา พระภาวนาสุหลวงพ่อธรรมยโยทำเพิ่มกันอีก 1S
สาธุ
พระภาวนาสุบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนีทำเพิ่มกันอีก 1S
สาธุ
พระภาวนาสุบูชาธรรมวิญญาจารย์มหารัตนวสิกาจารย์ขนนกยูงทำเพิ่มกันอีก 1S
สาธุ
พระภาวนาสุบูชาคุณโยมพ่อโยมแม่และผู้มีพระคุณทำเพิ่มกันอีก 1S
สาธุ
หลวงพ่อธรรมพนุใจไม่เกียงเคียงข้างไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์กัลยาณมิตรอนันต์ทรัพย์โภคินบุญใจสมชายวิชัยเบญจรงคคุณ และครอบครัวดร.ประกอบวรรณาจรกิติทำเพิ่มขึ้นอีก 1S
สาธุ
พระวสันต์สิริสุโภกมิตรลังโกงหุยซาลิมและครอบครัวศรีสุภาคสอน1องค์
สาธุ
กมิตรบุญโลดบุญรอดจินดาปุญญิสาปณิสร ธัญพรเสรีวัฒนวุฒิ1องค์
สาธุ
ครอบครัวฟักมณีและหอพักดวงแก้ว1องค์
สาธุ
กลุ่มวิทยาทางวิถีรายวันปีพุทธศักราช2551เพิ่มขึ้นอีก2กอง
สาธุ
เมื่อวานนี้กองที่64บูชาธรรมโดยชมรมพุทธศาสตร์สากล
สาธุ
วันนี้กองที่65บูชาธรรมโดยพระอาจารย์เจ้าหน้าที่และผู้นำบุญรูปธรรมวัดภาวนาชิคาโกสหรัฐอเมริกา
สาธุ
ขออนุโมทนาสาธุการให้รวยเร็วรวยแรงรวยรวดรวยล้นฟ้ารวยทุกวันรวยไม่อั้นรวยอัศจรรย์สะบั้นหาแหลกนะลูกนะ
สาธุ
ให้รวยบุญรวยบารมีเข้าถึงพระธรรมกายกันทุกๆคนนะจ๊ะ
สาธุ
ขอแบ่งบุญนี้ให้กับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกทุกๆคนจ้า
สาธุ
คนจนทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคน ต้องเป็นมหา เศรษฐี กันทุกคน